สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเรือนหอคนตาย เรื่องราวของชายหนุ่มที่มาทำงานเป็นคนเฝ้าศพที่เรือนหอของว่าที่บ่าวสาว ที่เพิ่งเกิดตุยก่อนแต่งงานเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น และเจ้าสาวก็เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์มากๆ จนคนเฝ้าศพเกิดตกหลุมรักและอดใจไม่ไหว เขาเลยจัดการจัดหนักกับศพเจ้าสาว เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มบุรุษพยาบาลคนนี้เขาชื่อว่าโทนี่ โทนี่ได้เข้ามาที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีโลงศพตั้งอยู่กลางบ้านสองโลงคู่กัน ในโลงจะเป็นสองสามีภรรยา ที่ชื่อว่าไมค์และผู้หญิงชื่อว่าเชอรี่ ป้าพยาบาลได้เข้ามาจัดการฉีดฟอร์มาลินให้กับเชอรี่ โทนี่ก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ฉีดให้คุณไมค์ด้วย ป้าก็เลยบอกว่าทางครอบครัวไม่ได้ระบุมาว่าให้ฉีด และคุณไมค์ก็ไม่ได้น่าดูสักเท่าไหร่ โทนี่ด้วยความสงสัยก็เลยเปิดดู แต่ป้าก็รีบห้ามและสั่งไว้ว่าห้ามยุ่งเด็ดขาด หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าพยาบาลก็เลยเก็บของกลับ ส่วนโทนี่ก็ได้รับมอบหมาย ให้อยู่เฝ้าและคอยหาอาหารให้คุณไมค์กับคุณเชอรี่ ป้าพยาบาลเล่าให้โทนี่ฟัง ว่าบ้านหลังนี้เป็นเรือนหอของไมค์กับเชอรี่ แต่เกิดอุบัติเหตุก่อนแต่งงานแค่อาทิตย์เดียว แต่ป้าก็ไม่ยอมเล่าต่อว่าอุบัติเหตุอะไร ป้าสั่งแค่รายละเอียดการเตรียมอาหารไว้ให้ทั้งสองคนในโรง ป้าพาโทนี่มาที่ห้องนอนของตัวเอง โทนี่ก็มั่นใจมากว่าเขาจะทำงานนี้ได้ เพราะเขาทำงานแบบนี้ได้เงินเยอะกว่าอยู่โรงพยาบาลเกือบครึ่งปี หลังจากที่ป้าพยาบาลกลับไป โทนี่ก็เดินมาที่ห้องนอนของไมค์และเชอรี่ ทั้งๆที่ป้าพยาบาลสั่งไว้แล้วว่าห้ามไม่ให้เข้า โทนี่ก็เชื่อฟังมากนอนลงบนเตียงมันซะเลย ช่วงค่ำโทนี่มาเตรียมอาหารไหว้ให้ไมค์และเชอรี่ และโทนี่ก็นั่งเคี่ยถั่วในจานของเชอรี่ออก และพูดขึ้นมาว่าเขาลืมไปว่าเชอรี่ไม่กินถั่ว อยู่ๆโทนี่ก็เห็นตุ๊กแกหล่นลงมาตรงโลงของเชอรี่ และเขาก็เห็นว่าฝาโลงมันถูกแง้มอยู่ ตุ๊กแกตัวดีมันก็วิ่งเข้าไปด้านในโลง โทนี่ก็เลยรีบไปเปิดดู โทนี่เห็นคุณเชอรี่นอนอยู่ในโลงก็ยืนนิ่งมองอยู่อย่างนั้น ด้วยความสวยของเชอรี่ ก่อนจะค่อยๆจับไปที่กระโปรงของเชอรี่แล้วค่อยๆเปิดออก ทันใดนั้นเองโลงของไมค์ข้างๆก็เลื่อนมากระแทกจนโทนี่ตกใจแล้วก็หยุด โทนี่เลยรีบเอาฝาโลงมาปิดเหมือนเดิม กลางดึกโทนี่มานั่งอยู่ที่ห้องนอนของไมค์และเชอรี่ แถมยังซนไปหยิบกล่องในลิ้นชักออกมาดู โทนี่เปิดดูข้างในก็มีกล้องถ่ายรูป แผ่นซีดีและหุ่นตุ๊กตาที่หักออกมาจากกล่องดนตรี หุ่นตุ๊กตาหล่นลงไปที่ใต้เตียง โทนี่ก็เลยพยายามจะหยิบ แต่คว้าเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เขาก็เลยลุกขึ้นมาหยิบแผ่นซีดีเปิดดูแทน แต่เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ติดอีกแล้ว โทนี่ก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาดูรูป ซึ่งในนั้นมีรูปของเชอรี่เต็มไปหมด แรกๆก็เป็นรูปที่เชอรี่ใส่ชุดเจ้าสาวสวยมากๆ แต่พอเลื่อนไปเรื่อยๆก็เป็นรูปที่เหมือนเชอรี่ถูกทำร้าย โทนี่มองไปที่รอยคราบน้ำที่พื้น และก็คิดว่าไมค์ต้องทำอะไรเชอรี่แน่ๆ โทนี่ก็เลยถามออกมาว่าไหนเขาว่ากันว่าพวกคุณรักกันมากไง อยู่ๆโทนี่ก็ได้ยินเสียงประตูดังปังและภาพก็ตัดมาที่โทนี่เห็นเส้นด้ายที่ถูกโยงยาวตามทางโทนี่ก็เลยเดินตามเส้นด้ายนั้นออกไปเรื่อยๆซึ่งเหมือนเส้นด้ายนั้นเย็บติดไว้ที่กับตัวของเชอรี่โทนี่เห็นเชอรี่มายืนเหมือนคนเศร้ามากๆและร้องเรียกเขาและไมค์ก็โผล่ออกมาดึงเชอรี่เข้าไปโทนี่ตกใจมากสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากเตียงเขาฝันไปนั่นเองโทนี่ตื่นขึ้นมาพบว่าภาพในซีดีมันก็ถูกเปิดได้แล้วและเป็นคลิปที่ไมค์พยายามจะมัดตัวเชอรี่อยู่โทนี่รับไม่ได้รีบปิดและลุกออกไปที่ห้องวางโลงศพแต่พอเข้าไปถึงโลงก็ถูกเปิดออกโทนี่ชี้ด่าไมค์ว่าเขาไม่กลัวหรอกผีเขาก็เจอมาแล้วโทนี่ก็เลยจัดการลากไมค์ไว้ที่ห้องพระเอาสายสิญจน์มาพันรอบโลงเพื่อที่จะไม่ให้ไมค์ออกมาทำอะไรเชอรี่ได้อีกหลังจากนั้นโทนี่ก็เอาตัวของเชอรี่มานั่งซ่อมนั่งเย็บและโทนี่ก็ค่อยๆถอดชุดเจ้าสาวของเชอรี่ออกโทนี่ดูตกหลุมรักเชอรี่เอามากๆโทนี่ให้สัญญากับเชอรี่ว่าเขาจะดูแลเชอรี่เองไม่ให้ไมค์มาทำอะไรเชอรี่เด็ดขาดและโทนี่ก็จัดการจัดหนักเชอรี่ทั้งๆที่เชอรี่นอนเป็นผักนิ่งไม่หายใจแล้วโทนี่โซเดมาคอมกับเชอรี่จนหลับไปและเขาก็ฝันว่าเขาพาเชอรี่ออกมานั่งฟังเพลงชมวิวอาบน้ำเช็ดตัวทำให้เหมือนกับเชอรี่แค่นอนหลับเฉยๆโทนี่ตื่นขึ้นมาจากฝันลุกขึ้นไปใส่เสื้อผ้าและเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงโทนี่เดินไปที่ห้องพักก็เห็นว่าไมค์หายไปจากโลงโทนี่วิ่งกลับมาที่ห้องนอนเชอรี่ก็พบว่าเชอรี่หายไปโทนี่ก็เลยอาละวาดถามไมค์ว่าทำไมไม่ยอมปล่อยเชอรี่ไปสักทีทันใดนั้นเองประตูหน้าต่างก็ปิดลงทีละบานโทนี่ก็โดนลากเข้าไปที่ใต้เตียงโทนี่พยายามหนีออกมาก็โดนฉับไปที่ข้อเท้าและโทนี่ก็คลานออกมาเจอตัวไมค์ที่นอนอยู่และเขาก็เห็นเรื่องราวที่เชอรี่นั่งร้องไห้ถามไมค์ว่าไม่รักเธอแล้วหรอไมค์เลยบอกว่าเขารักก็เลยต้องทำแบบนี้เชอรี่ต้องรักษาให้เขาช่วยเธอเชอรี่หยุดทำตัวเองได้แล้วและที่ไมค์คอยถ่ายรูปเชอรี่เพื่อที่จะเอาไปให้หมอดูนั่นเองไมค์ก็เลยยอมแกะเชือกให้เชอรี่ด้วยความสงสารแต่เชอรี่ก็ลุกอาละวาดเอากล่องดนตรีฟาดตุ๊กตาจนแตกและก็จัดการไมค์ก่อนที่จะจัดการตัวเองตามไปโทนี่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเชอรี่ไม่ปกติอยู่ๆเสียงกล่องดนตรีมันก็ดังขึ้นโทนี่จะวิ่งหนีออกไปเชอรี่ก็โผล่ออกมาถามโทนี่ว่าไม่รักเธอแล้วหรอก่อนที่จะดึงโทนี่เข้าไปจูบอยู่แบบนั้นและภาพก็ตัดมาที่โทนี่สลบตื่นขึ้นมาก็ถูกขังอยู่ในโลงโดยที่มีเชอรี่นั่งทับอยู่บนโลงโทนี่ได้แต่ตะโกนร้องบอกให้ปล่อยกูปล่อยกูอยู่แบบนั้นจบลงไปแล้วสำหรับเรือนหอคนตายเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย